หอม ปิดเสียงให้ลุงหน่อย ปิดเสียงโทรศัพท์ลุงให้หน่อย ถ้าเกิดว่าผู้ใดเข้ามาแล้ว ฝากทักทายด้วยนะครับ ฝากทักทายด้วยว่า ดูจากจังหวัดอะไรอยู่ทุกคน เบิ่งจากจังหวัดอย่างอยู่ ฝากทักทายกันแน่นะครับ วันนี้อิ่มอกอิ่มใจมากนะครับ ที่ได้แจกไข่ทุกคน อุ้ยผมอยากให้เบิ่งคลิปนี้ เดี๋ยวเด้อ ผมอยากให้ดูคลิปนี้มาก
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าปลื้มปิติใจมาก
ปลื้มปิติในหัวใจสุดๆเลยทุกคน ผมเสียเบิ่งคลิปนี้เด้อ สุดยอด ดู ดูครับ ก่อน มีไข่ติดไม้ติดมือแล้วรถติดมากทุกคน คนมาเอาไข่จนแบบว่ารถติด ปีใหม่ไทยปีใหม่มีคู่ละแผงสองแผง ก็คือจริงๆได้คนละแผงนะครับแต่นี่เขาได้แผงเลย เนี่ย ผมใจมากรถติดแล้วรถมอเตอร์ไซค์เยอะทุกคนรถมอเตอร์ไซค์ยังเยอะยังหลาย นะครับเยอะ บางคนนะ ระหว่างรอเข้ามานะครับระหว่างรอ เนี่ย พี่น้อง คือแบบว่า มันดีใจมากเลยนะแบบบางคนนะครับมารอตั้งแต่สิบโมงทุกคน บางคนมาถ่าแต่สิบโมงสีหมานงวดนี้สีฟ้านะครับ สีหมานงวดนี้สีฟ้าบางคนมารอตั้งแต่สิบโมงเพื่อที่จะเอาไข่ตอนบ่ายโมงเพราะว่าผมบอกแล้วว่า เราจะเริ่มแจกกัน ตอนบ่ายโมง นะพี่น้องกะเว้าก็ชัดเจนอยู่ ทุกคนดูจำนวนคนนะครับ พี่น้องเบิ่งคน พี่น้องเบิ่งจำนวนคน
แดดก็ร้อนนะ
แดดร้อนนะครับแดดร้อนมากแต่ว่า
ก็สู้ เขารอ
อันนี้ อันนี้คือตอนที่ ก่อนแจกผมพากให้ฟังนำนะครับขออนุญาตพากให้ฟังไปด้วยรอระหว่างรอรอ ผู้เฒ่าบางคนเพิ่งกินข้าวกินน้ำอยู่ กินข้าวกินน้ำก็ยังจะแบบว่า กำลังล้างไม้ล้างมืออยู่กับเบิงผู้มาหอดก่อนกับเบิงคลิปไปค่ะอันนี้เป็นทางเดินเข้าไปนะทุกคนรถมาจอดถึงข้างนอก ทุกคนแบบยังเยอะ คือแบบเกินคาดมากว่าคนจะไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้จนผมกังวลว่าไข่จะพอไหมแต่สุดท้ายก็พอดีนะครับแต่ว่าคนที่มาแบบมากับลูกตัวน้อยอะไรเงี้ยจะไม่ได้เพราะว่าให้น้องๆเขาแบบ เอาให้ผู้เฒ่าซ้าอย่างสินะ นะครับ คนหลายแห้ง อันนี้คือรถพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งไปให้สุด
คนคนหายไปไหนเดี๋ยวรอดู รถจอดอยู่เฉยๆ
อันนี้รถจอดอยู่ทุกคนดูนะครับดู ไข่แก้บนนะครับ อันนี้คือ หนึ่งหมื่น ฟองนะครับ หนึ่งหมื่น ฟอง พี่คนมาอยู่นี่เบิร์ดพี่น้องจนผมตื่นป๊าดคือหลายแท้ผมว่า ผมเห็นแล้วผมตกใจมากทุกคน ผมสิ่งแรกที่ผมคิดเลยไข่เราจะพอไหมวะ เบิ่งพี่น้องอนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยได้แก้บนแล้วก็ได้แก้บนหนึ่งได้แก้บนสองคือได้ทำบุญต่อด้วยได้ทำทานต่อด้วยเบิ้งพี่น้องความเนืองแน่น ดูความเนืองแน่นนะครับดู อันนี้คือแก้บนจากงวดที่แล้วน้องงวดที่แล้วเราได้หกห้ากับห้าเก้าตรงตรงเลยขอสามตัวถ้าได้สามตัวว่าแสนฟองงวดนี้ก็ว่าคือกันปูถ้าเกิดว่าได้สามตัวตรงนี่เอาแสนหน่วยไปเลยแต่ถ้าบ่ฮอดก็ลดลังลงมาคืออย่างสี่หลักก็ได้หนึ่งหมื่นฟองนะครับพี่น้องเนี่ยครับคนเยอะมากเยอะแบบเยอะจริงๆไม่ต้องใช้มุมกล้องอะไรเลยทุกคนเยอะมากว่าเมนมาเบิ่งคอนเสิร์ตทุกคน
ความมาจองตั๋ว
เนี่ยอันนี้จะเป็นแบบว่าในการเตรียมนะครับการเตรียมระหว่างการเตรียมขาดเลขอะไรอ่ะ
ไหน
ทุกคนผมลืมเลขหนึ่ง
ศูนย์เก้า
เออแมนศูนย์เก้าเอาแล้วบัดนี้หนึ่งจื้อได้แต่หนึ่งเก้าหนึ่งบัดนี้เอาสามตัวมาดูพี่น้องพิมพ์มาเร็วๆผมลืมเลขสามตัวคือปกติผมให้แนวทางอะเลขสามตัวผมจะคิดผมจะคิดสดหน้าไลฟ์สดผมจะตั้งเอาหน้าไลฟ์สดนะครับจะไม่ใช่เลขที่ผมเตรียมมาผมจะเตรียมมาแค่สองตัวบัดนี้งานเข่าผมจื้อบ่ได้เอาสามตัวพี่น้องพิมพ์มาบอกแน่เร็วๆเพราะฉะนั้นมันสิได้ย้อนได้นี่เออบ่พิมพ์ก็เฮ็ดเองก็ได้
ฮะเจอสีตกแล้วสิ
เจอสีตกแล้วก็เซ็งว่าสิได้ขายเสือก็บ่ได้ขายจอย
เซ็งเลยสีตก
เลขที่ผมชอบที่สุดนะนะครับ ชอบที่สุดเลย ก็คือตัวนี้ ตัวนี้คือมักสุด ก็คือผมว่าล่ะ เลขมักก็บ่จำเป็นต้องออกก็ได้นะครับ อาจจะออกตัวบ่มักก็ได้นะ ตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวที่สอง ตัวที่สองก็คือตัวนี้ สองตัวเนี้ยชอบ เพราะว่าสองเลขเนี้ยมันเป็นเลขที่ผมเจอตลอดทุกคน เป็นเลขที่ผมเจอตลอดที่ตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยนะ ตั้งแต่ผมไปภูเก็ตมาไม่ว่าจะเป็นเลขห้องเลขอะไรเนี่ย มันจะติดเลขสองตัวนี้ตลอด แล้วเวลาผมนึกถึงเรื่องเรื่องหวยขึ้นมาเนี่ย เรื่องงวดวันที่สิบหกขึ้นมานี่ ไม่ว่าจะเป็นรถ ไม่ว่าจะเป็นขับแต่ทะเบียนสี่ห้ามาหาผมนะครับ ผมก็เลยว่ามันชอบอยู่แล้วด้วย ตัวเนี้ยก็เลยก็เลยชอบเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเลขพระแม่นะครับ เลขพระแม่ตัวนี้จะใกล้จะใกล้เคียงกันนะครับ เหมือนกัน ผมก็เขียนไว้ให้เผื่อ เผื่อมันออกมาและสิอยู่ยากทุกคน เผื่อมันออกมาแล้วสิอยู่ยาก ก็เลยเขียนไว้ก่อน เขียนไว้ให้นะครับ อันนี้เลขล่าง ส่วนเลขบนเหมือนเดิม จึ๊บ ซ้ำนี้ล่ะ ฝากไว้นิดนึง ตัวเนี้ยเนื่องจากว่ามันมีพิธีกรรมมหามงคลเนาะ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนเกี่ยวกับรเก้านะครับรเก้าสวรรคต เมื่อวันที่สิบสาม วันที่สวรรคตคือวันที่สิบสาม แต่ว่าผมว่าเลขหนึ่งสามมันน่าจะไม่ไม่มาปะหนึ่งสามสามหนึ่งน่าจะไม่มา เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเป็นการเทิดพระเกียรติหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ ผมก็เลยว่าเป็นเก้าเก้า เห็นบ่เห็นหุ่งบ่สีมันแจัดโพดเอาไหมนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีอะไร มีอะไรแบบอัปเดต เดี๋ยวผมจะแจ้งทางไลน์ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะโพสต์บอกอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะโพสต์บอกอีกทีหนึ่ง แล้วก็บอกบุญนะครับ บอกบุญวัน บอกบุญก็เป็น เป็นยังพี่น้อง บอกบุญเฮ็ดยังเพราะว่าสิบอกบุญเฮ็ดยังงานบวงสรวงปู่ครับบวงสรวงปู่องค์ดำวันที่สองนะครับทุกคนบวงสรวงวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลาหนึ่งทุ่มนะทุกท่านอันนี้ก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่ฝันดีนอนหลับนอนหลับสนิทตื่นขึ้นมากับเฮงตื่นขึ้นมากับปังเมื่ออื่นนี่เด้อทุกคนอย่าลืมสีฟ้าสีนำโชคนะครับผมต้องพูดอะไรอีกบ้างมีอะไรเรื่องอะไรที่ต้องพูดอีกไหม
ก็จะมีไปวัดอาฮง
อ่าแล้ววันที่สิบเจ็ดก็จะไปวัดอาหงด้วยก็วัดอาหงรู้ใช่ไหมว่าที่ผมไปไหว้พญานาคอะทุกคนวันที่สิบเจ็ดไปวัดอาหงไปถวายดอกมะลิรอบที่แล้วไปถวายดอกมะลิที่ที่มีอยู่ดีๆก็มีคลื่นพญานาคมาในช่วงที่ผมลงไปกับช่วงที่ผมกลับเดเบิงบอก็ผมจะไปวันที่สิบเจ็ดนะคะไปไปบั้งไฟพญานาคไปดูบั้งไฟพญานาคกันไปไหว้ปู่เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมบอกบอกข่าวอีกทีนึงถ้าเกิดว่ามันสามารถทำพิธีอะไรได้นะครับเพื่อไปถวกถวายนั่นนู่นนี่นะครับแต่คนเยอะนะครับก็เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีละกันนะครับสำหรับมื้อนี้ขออนุญาตไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับมะม่วงยังไม่ได้กินเลย <laughs> เม็ดมะม่วงหิมพานต์ขอบคุณมากๆเลยแม่ใหญ่ทิพยาพรฮอดฮอดวันก่อนนะครับถึงวันก่อนเพิ่งแกะเมื่อวานแล้วก็ยังไม่ได้กินเลยนะครับว่าจะกินวันนี้แหละกินข้าวแล้วก็สิกินไปน้ำเบิงหนังไปน้ำนะครับอยากเจออาจารย์เด้แต่ว่าบ่ได้อยู่บ้านว่าซั่นบ่เป็นหยังแม่ใหญ่สมนึกแล้วยังเจอโอกาสหน้าโอกาสใดก็โอ้ยังอีกโดนนะครับเวลาอาจารย์บอกเก้าเก้ามันชอบมาหกหกเอาอ่าเอาไปก่อนเอาเก้าเก้าก่อน <laughs> แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วไปจริงๆสวัสดีครับเมี่ยงเบิร์ดแล้วยาย